Merry Christmas ฮะทุกคน คือวันนี้ลุงซานต้าซาโตชิจะมารีวิวกิจกรรมวันคริสต์มาสฮะทุกคน คือกิจกรรมนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรดีและห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะอะไรรู้ไหมผมพาไปดูกันคือห้ามพลาดใครพลาดคือเสียใจแน่นอน นี่เป็นเซิร์ฟอังกฤษนะทุกคนมา level reward ไป แนวเรื่องมามีธรรมะธรรมะแจกด้วยฮะ มีตัวไข่เนาะ นี่เลยนี่ไง skin ฮะทุกคน skin ยูเกเลอร์ฮะทุกคนซานต้าแจกฟรีฮะทุกคนมิสเตอร์ซานต้าคือผมบอกเลยว่ามันแจกฟรีฮะทุกคนของฟรีใครก็ชอบใช่ไหมคือมันเป็นกิจกรรมที่คุ้มมากผมบอกให้นะทุกคนนี่ทำง่ายๆทุกคนเพียงแค่เราเนี่ยนำหิมะเนี่ยมาเก็บเลเวลฮะทุกคนเนี่ยฟ้าอัปเกรดไปเรื่อยๆฮะจนกว่าจะเลเวล9ฮะทุกคนเราก็จะได้ยูเกเลอร์ skin ใหม่ฟรีนะฮะทุกคนส่วนหิมะเนี่ยมันเก็บง่ายๆทุกคนเพียงแค่เราเนี่ยไปที่ Adventure ฮะทุกคนแล้วไปที่ Daily Dungeon ฮะทุกคนนี่เลยเนี่ยกิจกรรมใหม่ฮะ Xmas Challenge นี่ฮะจะมีหลายระดับเลยนะผมบอกเลยนะว่ายิ่งระดับสูงเท่าไหร่เนี่ยยิ่งได้เศษเยอะฮะทุกคน คือผมตียาสุดท้ายไงคือมันถามไม่ได้จริงนะทุกคนผมฆ่ามันแล้วก็ตายเฉยเลยนะบอกเลยว่าห้ามพลาดแล้วทุกคนบอกแค่นี้แหละแล้วก็มีอย่างอื่นด้วยนะอย่างอื่นนั่นก็คือนี่ไง Snow Dust Ball ฮะทุกคนก็ได้ของรางวัลประมาณนี้ นี่เลยได้ตัวละครนี้มาฮะไอตัวที่มันเป็นเหมือนหมุนไอสะกดจิตอะตาเป็นเหมือนอะไรไม่รู้อ่ะทุกคนตอนนี้มันก็กวนดีเหมือนกันนะ นี่ก็มีของรางวัลมากมายฮะทุกคนก็สามารถไปเล่นกันได้นะทุกคนเล่นง่ายๆนะผมบอกแค่นี้แหละแล้วก็นี่เอสมาร์พอเราทำกิจกรรมรายวันแล้วก็ได้ไอ้นี่มานะจะ random item ไม่ก็ seed ฮะประมาณนี้นะแนวนี้ก็มีวางนี้ด้วยกันฮะทุกคนก็ค่าประมาณนี้เอสมาร์ซึ่งผมได้ตัวละครตัวนี้มาแล้วไง นี่ไงทุกคนที่มันแจกฟรีนะทุกคนเนี่ย Happiness นี่ไงร่างสัตว์เนี่ยผมจะมารีวิวให้ดูฮะทุกคนวันนี้ต้องขอลาไปก่อนฮะสวัสดีครับผมกิจกรรมคริสต์มาสมีประมาณนี้นะก็วันนี้วันที่ 25 ธันวาพอดีนะก็สุขสันต์วันคริสต์มาสให้ทุกคน Merry Christmas นะหลานเอ้ย